ซลาตัน อิบราฮิโมวิชโดนผู้สื่อข่าวยิงคำถามระหว่างคริสเตียโน่ โรนัลโดกับลิโอเนล เมสซี่ 2ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังโลกว่าใครเหนือกว่ากัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เมสซี่กับโรนัลโดจะตกเป็นประเด็นในการสนทนามาตลอดว่าใครที่เหนือกว่าใครแต่ดูเหมือนว่าณปัจจุบันเมสซี่จะเป็นฝ่ายที่อยู่เหนือกว่าเพราะการนำทีมฟ้าขาวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปีที่แล้วแถมยังได้รางวัลบัลลงดอร์ไปแล้ว7สมัยและมีลุ้นที่จะได้ในปีนี้ด้วย แต่ยังไงก็ตามผู้คนหลายคนก็ยังยกให้กัปตันทีมชาติโปรตุเกสอย่างโรนัลโดยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมสซี่ถึงแม้ว่าความสำเร็จจะน้อยกว่านิดหน่อยแต่เขาก็สร้างผลงานและสถิติไว้มากมาย ในระหว่างการสัมภาษณ์ซลาตันผู้สื่อข่าวได้ยิงคำถามว่าระหว่างเมสซี่และโรนัลโดคุณคิดว่าใครเหนือกว่ากัน คำตอบของซลาตันคือสิ่งเดียวที่โรนัลโดเหนือกว่าเมสซี่ก็คืออายุ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ